สวัสดีครับชาว MindVista ยินดีต้อนรับเข้าสู่การโปรแกรมจิต 365 วัน ฝึกจิตใต้สำนึกวันที่ 18 ก้าวสู่ความผ่อนคลาย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การฝึกสมาธิด้วยเทคนิคการสแกนร่างกายหรือ BodyScan และในวันนี้เราจะใช้เวลาสักครู่เพื่อกลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง เพื่อรับรู้และสัมผัสร่างกายของเราด้วยความรักและความปรารถนาดี ในการฝึกฝนนี้เปรียบเสมือนการมอบของขวัญแห่งความสงบให้กับร่างกายและจิตใจของเรา ในโลกที่หมุนวนไปอย่างรวดเร็ว หลาย ๆ ครั้ง เราอาจหลงลืมที่จะหยุดพักและฟังเสียงของร่างกาย ปล่อยให้ความเหนื่อยล้าและความตึงเครียดสะสมอยู่ตามส่วนต่าง ๆ โดยไม่รู้ตัว วันนี้จะเป็นวันที่เราได้กลับมาเชื่อมโยงกับร่างกายอีกครั้ง ค่อย ๆ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ปลดปล่อยความกังวลที่คุณแบกรับไว้ และนำพาสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ
ในขณะนี้ผมขอให้คุณจัดท่าทางให้อยู่ในท่าที่สบายที่สุด อาจจะเป็นท่านอนหงายบนพื้น หรือนอนบนเตียงที่นุ่มสบาย ปล่อยแขนทั้งสองข้าง วางไว้ข้างลำตัวอย่างผ่อนคลาย หงายฝ่ามือขึ้น ปล่อยให้ปลายเท้าทั้งสอง แยกออกจากกันเล็กน้อย หรือหากคุณสะดวกในท่านั่ง ก็ขอให้นั่งในท่าที่หลังตรง แต่ไม่เกร็ง วางเท้าทั้งสองข้างราบไปกับพื้น และวางมือบนหน้าตักอย่างสบายๆ เมื่อคุณอยู่ในท่าที่รู้สึกผ่อนคลายแล้ว ค่อยๆ ปิดเปลือกตาลงอย่างนุ่มนวล เพื่อให้การรับรู้จากโลกภายนอกลดน้อยลง และนำความสนใจทั้งหมดกลับเข้ามาสู่ภายในร่างกายของเรา เริ่มต้นด้วยการหายใจ หายใจเข้าลึกๆ รับรู้อากาศที่บริสุทธิ์ ไหลผ่านปลายจมูกเข้าไปจนเต็มปอด แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกมาช้าๆ รู้สึกถึงความผ่อนคลายที่ค่อยๆ แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย พร้อมกับลมหายใจออก หายใจเข้าอีกครั้งให้ลึกกว่าเดิม และหายใจออกให้ยาวนานและผ่อนคลายกว่าเดิม ปล่อยวางทุกความกังวล ทุกความคิดที่วุ่นวายให้ลอยออกไป พร้อมกับลมหายใจ ปล่อยให้ร่างกายของคุณค่อยๆ หนักขึ้น และจมลงสู่ความสงบ สัมผัสถึงการมีอยู่ของร่างกายในขณะนี้
ต่อจากนี้ผมจะพาคุณเดินทางสำรวจร่างกายจากปลายเท้า สู่ศีรษะ ใช่แล้วครับ เราจะไล่จากล่างขึ้นมาข้างบนกัน ตอนนี้เราจะเริ่มต้นการเดินทางเพื่อสำรวจและรับรู้ร่างกายไปทีละส่วน ขอให้นำสติและความรู้สึกทั้งหมดของคุณเคลื่อนตามไปอย่างช้าๆ ไม่ต้องรีบร้อน ให้เริ่มต้นจากปลายนิ้วเท้าทั้ง10รับรู้ถึงความรู้สึกที่ปลายนิ้วเท้าแต่ละนิ้ว อาจจะรู้สึกถึงอุณหภูมิ ความรู้สึกสัมผัสกับเสื้อผ้า หรืออากาศรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกใดก็ตาม เพียงแค่รับรู้โดยไม่ต้องตัดสิน จากนั้นค่อยๆเลื่อนความรู้สึกมาที่ฝ่าเท้า สัมผัสถึงส่วนโค้งเว้า ส้นเท้า และหลังเท้าที่กำลังพักผ่อนอย่างเต็มที่ เท้าคู่นี้ที่พาเราเดินทางไปในที่ต่างๆ มาตลอดทั้งวัน วันนี้เราจะมอบความรักและความผ่อนคลายให้กับพวกเขา หายใจเข้าลึกๆ ส่งพลังงานแห่งความสงบไปยังเท้าทั้งสองข้าง หายใจออก ปล่อยวางความเมื่อยล้าทั้งหมดออกไป
จากนั้นเคลื่อนการรับรู้ขึ้นมาที่ข้อเท้าทั้งสองข้าง สัมผัสถึงความมั่นคงและความยืดหยุ่น ต่อเนื่องขึ้นมาที่น่องและหน้าแข้ง รับรู้ถึงมัดกล้ามเนื้อที่เคยเกร็งตัว ตอนนี้ค่อยๆคลายออกอย่างช้าๆ หากมีความรู้สึกตึงหรือปวดเมื่อยอยู่บริเวณนี้ ให้หายใจเข้าไปยังจุดนั้น แล้วผ่อนลมหายใจออก พร้อมกับความรู้สึกที่เบาสบายขึ้น เดินทางมาถึงหัวเข่า ข้อต่อที่สำคัญ ซึ่งรองรับน้ำหนักตัวของเรามาทั้งชีวิต ส่งความขอบคุณและความปรารถนาดีไปให้หัวเข่าทั้งสองข้าง ในขณะนี้เราจะไล่ขึ้นจากหัวเข่า เลื่อนความสนใจขึ้นมาที่ต้นขาทั้งสองข้าง กล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่แข็งแรงที่สุดในร่างกาย สัมผัสถึงน้ำหนักของต้นขาที่วางอยู่บนพื้นหรือเก้าอี้ ปล่อยให้กล้ามเนื้อบริเวณนี้ได้ผ่อนคลายอย่างเต็มที่ แล้วเคลื่อนมาที่บริเวณสะโพกและบั้นท้าย จุดที่เรามักจะเก็บความตึงเครียดไว้ โดยไม่รู้ตัว ปล่อยให้บริเวณนี้คลายออก รู้สึกถึงความสบายที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น พร้อมกับกล่าวในใจเบาๆว่า ฉันรับรู้ร่างกายและจิตใจด้วยความสงบ
ตอนนี้นำการรับรู้มาที่บริเวณช่องท้อง สัมผัสถึงการเคลื่อนไหวอย่างนุ่มนวลของหน้าท้องที่พองขึ้นเมื่อหายใจเข้า และยุบลงเมื่อหายใจออก การเคลื่อนไหวที่เป็นธรรมชาติและต่อเนื่องนี้ คือสัญญาณของชีวิต จากนั้นย้ายความรู้สึกไปที่แผ่นหลังส่วนล่าง บริเวณที่ต้องทำงานหนักเพื่อพยุงร่างกายของเรา ปล่อยให้กล้ามเนื้อหลังทุกมัดได้ผ่อนคลาย ปลดปล่อยความเมื่อยล้าที่สะสมมานานออกไป ให้เลื่อนความสนใจทั้งหมดขึ้นมาที่บริเวณหน้าอก รับรู้ถึงจังหวะการเต้นของหัวใจที่สม่ำเสมอและสงบ สัมผัสถึงปอดที่ขยายตัวรับออกซิเจนในทุกครั้งที่หายใจเข้า ส่งความรู้สึกขอบคุณไปยังอวัยวะภายในที่ทำงานอย่างไม่หยุดพัก จากนั้นเคลื่อนความรู้สึกไปที่แผ่นหลังส่วนบนและสะบัก รู้สึกถึงความผ่อนคลายที่แผ่ขยายไปทั่วบริเวณนี้ ปล่อยให้ไหล่ทั้งสองข้าง ค่อยๆคคลายตัวและจมลงสู่ความสบาย
เราจะย้ายการรับรู้มาที่แขนทั้งสองข้าง ตั้งแต่ต้นแขน ข้อศอก เรื่อยมาจนถึงปลายแขน และข้อมือ จากนั้นนำสติมาจดจ่อที่มือทั้งสองข้าง ฝ่ามือ หลังมือ และนิ้วมือแต่ละนิ้ว มือคู่นี้ที่สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ มากมาย วันนี้ให้พวกเขาได้หยุดพักอย่างแท้จริง สัมผัสถึงพลังงานอุ่นๆ ที่ไหลเวียนอยู่ปลายนิ้ว หายใจเข้า นำความสงบเข้ามา หายใจออก ปล่อยวางความเหนื่อยล้า พร้อมกับทบทวนในใจ ฉันรับรู้ร่างกายและจิตใจด้วยความสงบ ณ ตอนนี้ ให้ความสำคัญกับบริเวณบ่าและลำคอ จุดที่แบกรับความเครียดและความกดดันไว้มากที่สุด ปล่อยให้กล้ามเนื้อบริเวณนี้คลายออกอย่างสมบูรณ์ ปล่อยให้ศีรษะรู้สึกเบาสบาย จากนั้นค่อยๆ เคลื่อนการรับรู้มาที่ใบหน้า ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณขากรรไกร ปล่อยให้ริมฝีปากเผยยิ้มเล็กน้อย ผ่อนคลายแก้มทั้งสองข้าง เปลือกตาที่ปิดสนิท และหน้าผากที่เรียบเนียน ปล่อยให้ทุกส่วนบนใบหน้าของคุณได้แสดงออกถึงความสงบสุขจากภายใน
สุดท้ายเราจะนำการรับรู้ขึ้นมาสู่จุดสูงสุดของร่างกายที่กลางกระหม่อม รับรู้ถึงความรู้สึกเบาสบายที่แผ่ปกคลุมไปทั่วทั้งศีรษะ จินตนาการว่าความผ่อนคลายนี้ได้ซึมลึกลงไปถึงสมอง ปลดปล่อยความคิดที่วุ่นวาย ให้เหลือไว้เพียงความว่าง ความสงบ และความสบายอย่างแท้จริง ในขณะนี้ ขอให้คุณรับรู้ถึงร่างกายทั้งร่างกาย ตั้งแต่ปลายเท้าจรดศีรษะ ที่กำลังนอนหรือนั่งอยู่อย่างผ่อนคลายและสงบนิ่ง สัมผัสถึงลมหายใจที่เข้าและออกอย่างสม่ำเสมอ เป็นหนึ่งเดียวกับความรู้สึกสงบสุขนี้ ในทุกๆเซลล์ของร่างกายกำลังได้รับการพักผ่อนและฟื้นฟู กล่าวกับตัวเองอีกครั้งด้วยความรู้สึกจากหัวใจ ฉันรับรู้ร่างกายและจิตใจด้วยความสงบ
เราจะกลับคืนสู่ปัจจุบันด้วยความสดชื่นเบาสบาย ให้คุณได้ดื่มด่ำกับความสงบและความเบาสบายนี้อีกสักครู่ รับรู้ถึงความเชื่อมโยงที่เกิดขึ้นระหว่างร่างกายและจิตใจของคุณ ความรู้สึกขอบคุณต่อร่างกายที่ทำงานเพื่อเราเสมอมา จงตระหนักรู้ว่าการฝึกฝนเช่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงการผ่อนคลายชั่วคราว แต่เป็นการฝึกฝนสติให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน และที่สำคัญ การรับรู้ทุกเซลล์ ช่วยโปรแกรมสมองให้เชื่อมโยงกับความสงบ เมื่อเราฝึกฝนบ่อยครั้งขึ้น เราจะสามารถนำความสงบนี้ติดตัวไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้น
เมื่อคุณพร้อมที่จะกลับมา ค่อยๆนำสติกลับมาที่การรับรู้สิ่งรอบตัว เริ่มขยับปลายนิ้วมือและนิ้วเท้าเบาๆ หมุนข้อมือและข้อเท้าช้าๆ อาจจะเหยียดแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ เพื่อยืดร่างกายให้รู้สึกสดชื่น จากนั้นค่อยๆ พลิกตัวตะแคงข้าง และใช้แขนพยุงตัวเองลุกขึ้นมานั่งอย่างช้าๆ นำมือทั้งสองข้างมาพนมไว้ที่กลางอก หายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง และผ่อนลมหายใจออกยาวๆ พร้อมกับรอยยิ้ม เมื่อพร้อมแล้วค่อยๆลืมตาขึ้น การฝึกสมาธิในวันนี้ได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ขอให้คุณนำความสงบและความสดชื่นนี้ติดตัวไปตลอดทั้งวัน สวัสดีครับ